สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน วันนี้ก็ อี พี ที่เท่าไหร่กันแล้วเนาะ ยี่สิบหก ใช่ไหม วันนี้ออฟก็มีอ่าเรื่อง เรื่องในงานดีกว่า เอามาแชร์กัน วันนี้เดี๋ยวเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาชมกันค่ะค่ะ วันนี้ออฟก็มีเรื่องของการ group plate เอามาแชร์กับพี่ๆในห้องนี้ได้ฟังกันเนาะ อ่ามีพี่ๆท่านไหนทำงานแบบ group plate บ้างไหมคะ เงียบกิ๊บไม่มีน่าจะมีเอาคนเดียวแน่ๆเลย <laughs> วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแชร์เรื่อง group plate ของเดอะสยามอ่าทำไมถึง group plate ตัวนี้ด้วยความที่หน้าตางานนะคะ มีหน้าตาคล้ายๆกัน หาพอยเติม มีหน้าตาคล้ายๆกันของออฟฝั่งฝั่งซ้ายเนาะจะเป็นหน้าตาแบบนี้อ่าบล็อกเดียวกัน die cut เหมือนกันทุกอ่าไซส์เดียวกัน artwork ก็จะเหมือนกันเปลี่ยนแค่รูปด้านหน้าที่เป็นตัวสินค้าเฉยๆ ตัวนี้มันจะมีรวมทั้งหมดหก artwork แล้วก็มีฝั่งขวามืออีกหนึ่ง artwork ที่อ่า die cut มันจะต่างกันแค่ตรงนี้ตรงมุมตรงนี้อ่าไม่มีเจาะหน้าต่างตรงนี้ที่หนึ่ง artwork แต่ก็แบบพิมพ์อะไรก็จะคล้ายๆกันกับอีกหก artwork ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ ก็จะเป็นงานเซตนี้ก็จะเป็นทั้งหมดเจ็ด artwork เวลาที่เรา group plate อะค่ะอ่าเริ่มแรกเลยอย่างของออฟออฟก็จะไม่ชัวร์เรื่องของการวาง lay เนาะออฟก็จะปรึกษาพี่อ้อมก่อนในส่วนที่สองพอปรึกษาพี่อ้อมเสร็จก็เลยมีไปปรึกษาทางผลิต มันก็เลยจะมีอ่าแนวทางในการกรุ๊ปอ่าหลายแบบแบบแรกนะคะ วางสี่วาง artwork สี่แบบ วาง artwork สี่แบบเราก็จะได้ไซส์ใบพิมพ์ ยี่สิบสามคูณยี่สิบสี่ นิ้วทำงานได้ไหมทำงานได้ค่ะแต่ไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่ ซึ่งอาจจะอ่าเพื่อให้การทำงานมันสะดวกมันอ่าควบคุมง่ายก็จะต้องไปลงเครื่องใหญ่ขึ้นอ่าก็จะส่วนมากก็จะไปลง ซี เอ็กซ์ เนาะมันก็จะทำให้เอ่อคิวพิมพ์หรือว่าอ่ากระบวนการแล้วรอบพิมพ์ตัวนี้อ่า art ละ สามพัน ชิ้น ซึ่งมันก็จะลงสีมันก็จะได้แค่ สามพัน รอบ ซึ่งเวลาไปลง ซี เอ็กซ์ มันก็จำนวนมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่เนาะแล้วก็อีกสามตัวที่เหลืออ่ะฮะวาง Lay สาม ซึ่งจะได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ ซึ่ง ไซส์พิมพ์ ไซส์พิมพ์จะเป็น สิบสี่จุดสอง คูณ สามสิบสี่ ซึ่งอ่าปรึกษาอ่าตอนแรกอ่าทางผลิต ขอย้อนกลับไปก่อนเนาะเริ่มแรกทางผลิตบอกว่าให้ลงเป็น lay สี่ หนึ่งกรอบพิมพ์ แล้วก็ lay สามหนึ่งกรอบพิมพ์ แต่พอมันลง lay สามอะค่ะ ด้วยไซส์พิมพ์ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ หน้ากว้างค่อนข้างแคบ แล้วก็อ่าด้านยาวค่ะ ยาวมาก อันนี้จะทำให้ช่างพิมพ์เขาทำงานลำบากเขา control งานค่อนข้างที่จะลำบากด้วย ถามว่าทำงานได้ไหม ถ้ามันจำเป็นจริงๆ ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่คราวนี้อ่าเพื่อให้การทำงานให้มันสะดวก และก็ง่ายต่อการควบคุมคุณภาพด้วยนะคะ เราก็จะมีอีก lay อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น lay สองออฟก็จะอ่ามันมีทั้งหมดเจ็ด artwork เนาะออฟก็จะเป็นอ่าบล็อกที่มันร่วมกันทั้งหมดหก artwork แล้วก็ lay ลงทีละสองตัว ซึ่งจะได้ไซส์ใบพิมพ์ อ่า สิบสี่จุดสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม ซึ่งก็จะเป็นไซส์ค่อนข้างเล็กแล้วก็ควบคุมการพิมพ์ง่าย แล้วก็อ่าส่วนตัว artwork ที่เจ็ดที่เหลือก็จะลงแค่ของมันตัวเดียว มันก็จะเป็นอ่า มันก็จะได้ไซส์ใบพิมพ์ที่ เป็นไซส์เดียวกันทั้งหมดเลย ก็จะได้ทั้งหมดสี่กรอบ ด้วยงานทั้งหมดเจ็ด artwork ค่ะ อ่าข้อดีของการ lay รวมเยอะๆ อันเนี้ย อ่า จะได้เปรียบคู่แข่งเรื่องของราคา ซึ่งอ่าด้วยราคาที่เท่ากันนะคะวาง lay สองกับวางอ่าสองแบบแรกที่เป็น lay สี่กับ lay สามราคา lay สอง lay ลงสองตัวค่อนข้างที่จะสูงมาก ซึ่งราคาอันเนี้ยคือแบบถ้าไปเสนอจริงๆ แล้วใช้โค้ดเดียวกันที่ไปเสนอ lay lay สี่กับ lay สามอันเนี้ย ราคาที่เป็นโค้ดที่ถ้าเป็นโค้ดเดียวกันเลยถ้าลงสองตัว ราคาค่อนข้างที่จะ สูงกว่าเยอะมาก แต่ตัวนี้ค่ะ ตอนแรกออฟทำไปออฟอ่ามีปรึกษาทางผลิตแล้วว่าให้ลงสี่กับสามราคาก็เลยจะได้ค่อนข้างถูก แต่พอมาทำงานจริงๆ ลง lay สองทำให้ราคาเราไม่สามารถไปปรับลูกค้าได้แล้ว แต่ก็เราเลือกที่จะทำงานให้ อ่าเพื่อให้การผลิตเขา control ได้ง่าย ก็เลยเลือกเป็น lay สองราคายังขายราคาเดิม แต่คราวนี้อ่าเรื่องของ cost เรื่องของต้นทุนก็จะเพิ่มมากขึ้นทำให้อ่าส่วนต่างของราคาตรงนี้ cost เราเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็เลยอยากจะฝากพี่ๆไว้ว่าเออก่อน ก่อนจะสรุปก่อนจะเป็น final เนาะถ้าเป็น group page ลอง อ่าลองปรึกษา ทางผลิตดีๆ ว่าเออมันควรจะเป็นยังไง เพราะอันเนี้ยลองปรึกษาไปแล้ว แต่ก็ต้องกลับมาแก้ไขเหมือนกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ มีท่านอื่นมี ข้อแนะนำมีของขวัญอะไรเพิ่มไหมคะอ่าเริ่มจากพี่ต้นเลยค่ะ
เข้าใจในการขายงานนะครับผม
อือฮึ
ถ้าจะให้มัน smooth จริงๆในการคิดราคาต้นทุนจริงๆเพื่อที่จะให้ได้งานอ่ะมันก็ต้องเลสี่ตามจริงครับผม ส่วนในการผลิตเนี่ยครับผมผมถ้าเป็นผมนะผมเข้าใจว่าในการคิดราคาเนี่ยผมก็ต้องคิดราคาไปก่อนนะครับผม อาจจะต้องเป็นเลสี่เนี่ยแหละครับเพื่อมันให้เสียน้อยที่สุดและราคาที่จะสู้เขาได้แต่ในการผลิตในบ้านจริงๆเราก็ค่อยมาคุยกันหลังบ้านเราเพื่อที่จะให้ทำงานง่ายสุดแล้วไอตัวสุดท้ายครับผมที่เป็นกรอบสุดท้ายก็คือเบิ้ลเบิ้ลสองเบิ้ลสองใช่ไหม artwork เดียวกันแต่เพิ่มเบิ้ลสองอันใช่ไหม ถูกป่ะครับผม
อ่ากรอบพิมพ์อ่าบล็อกเดียวกันอือฮึ อ๋อเลอ่าตัวสุดท้ายเนาะตัว
อ๋อใช่ป่ะ อ่า
art ที่เจ็ดอือฮึใช่ก็เบิ้ลสอง artwork อือฮึ
ใช่ใช่ใช่มันมีเจ็ดอ่าอันที่เจ็ด อ๋อโอเคโอเคครับผม
อืม บล็อกเท่ากัน
ก็ก็ ก็ยังคิดอยู่ว่าในการที่จะให้ได้ราคาจริงๆนะก็ต้องต้องเป็นกรุ๊ปอย่างนี้ไปนะถ้าถ้าเขายอมนะ ส่วนในการวิธีการปฏิบัติในในบ้านเรามันมีการ adjust อะไรได้อยู่แล้วครับมันสามารถทำได้อยู่ที่ว่า เราจะปรับยังไงให้มัน smooth ที่สุดนะผมในตัวของเราในฐานะหัวหน้าของเราในฐานะผู้จัดการของเราเพื่อที่จะให้ทำเราได้งานครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะค่ะพี่บีค่ะ
ก็ เลแบบไหนก็มันขึ้นอยู่ความชำนาญของ production ของแต่ละที่ บางครั้ง production ของแต่ละที่เนี่ย เลลงสองไปเขาเขาพิมพ์ไม่ได้เลยนะเขาพิมพ์ยากเพราะว่าเขาไม่ถนัด บางครั้งเขาถนัดเอ่อพวกใบพิมพ์ที่ไซส์ใหญ่ มันขึ้นอยู่ที่ความถนัดของช่างพิมพ์เป็นหลัก วิธีง่ายก็ ให้ ลองไปให้คนอื่นก็ลองให้ทางแบบ supply chain เราลองพิมพ์ดูเขาไม่น่ามีปัญหาตรงจุดนั้นผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผม
ขอบคุณค่ะพี่บีขอบคุณข้อเสนอแนะอีกข้อหนึ่งแล้วก็พี่สมชายค่ะ
ครับขอบคุณครับออฟที่ เอาเรื่องนี้มาแชร์ครับก็คือ อยากจะเสริมนิดนึงก็คือว่าถ้าเป็นงานลักษณะกู้ปากครับก็คือต้องระมัดระวังเรื่องการปนนะครับก็คือลิงก์กล่องควรจะทำมาการปลอมการที่จะปนกันนะครับก็จะช่วยได้ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่สมชายเออเมื่อกี้ก็ลืมอธิบายไปถึงตัว กันปนเนาะมี mark กันปนค่ะอ่างาน group plate เราต้องมี mark กันปนอย่างตัวนี้เอาก็จะมี mark อยู่สองจุดก็คือฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ตรงลิ้นอ่าตรงก้นกล่องด้วย นะคะเพื่อให้แบบทางผลิตเขาแยกได้ง่ายขึ้นขอบคุณค่ะพี่ป๊อกค่ะ
เอ่อจำนวนแต่ละแบบเยอะไหมครับ
อ่าอันละสามพันชิ้น
อ๋อโอเคอ่าคงเป็นมองเรื่องของการแข่งขันราคากับการถ้าโจทย์เปลี่ยนเป็นอันละแสนก็คงต้องแยกเพจตรงนี้เนื่องจากว่าในการกรุ๊ปงานมันเป็น
ค่ะ
stand เอ่อจริงๆที่อื่นก็ทำกันแหละครับ แต่ว่ามีวิธีการจัดการหรือ manage ที่แตกต่างกัน แต่เงื่อนไขของเราคืออ่า mark กันปนก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็แต่ระบบทุกอย่างดีหมดก็จริง แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดในการปนก็ก็เข้าใจเป็นมุมขายเหมือนกันก็คือในแง่ของการแข่งขันราคาราคาแยกกรอบไปหมดสิทธิ์ได้งาน คู่แข่งเราจะกรุ๊ปสองกรุ๊ปสี่อะไรก็แล้วแต่ ก็ก็ก็ต้อง manage ดีๆครับ ก็อยู่อยู่ในภาวะเงื่อนไขที่ต้องหางาน ก็สุดท้ายก็ต้องคุยกับในส่วนของอ่าฝ่ายผลิต ซึ่งจะให้ดีจริงๆเนี่ยคือคุยถ้าเห็น art เนี่ยคุยตั้งแต่ก่อนทำ แอล พี เลย คือมันจะ save ในแง่ของ cost สมมติว่าเราเกิดดีไซน์เป็นอีกลักษณะหนึ่งแต่ถึงเวลาทำงานจริงไม่ได้ครับ มันจะขึ้นตัวแดง ตัวแดงปุ๊บเนี่ยจะเป็นปัญหาแล้ว ลูกค้าเองก็เพิ่มราคาไม่ได้ ในบ้านเองเราก็ทำงานไม่ได้ ก็งานกรุ๊ปก็ก็ต้องระวังในหลายมิติครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ป๊อกก็ต้องช่วยๆกันระวังเนาะถ้าตัวไหนมันเป็นงานกรุ๊ปแต่ข้อดีของมันก็คือมัน มันสามารถทำราคาให้ลูกค้าได้ตามงบประมาณที่ลูกค้าตั้งไว้อันนี้เอามี target ลูกค้ามาแล้วถ้าเราแยกเพจอันนี้คือสู้ราคาไม่ไหวแน่ๆคราวนี้ก็เลยเป็นเรื่องของการกรุ๊ปและลูกค้าเองก็เป็นคนเสนอมาว่าเออเขาทำที่เดิมเขา group page นะอือฮึเขาถึงได้ราคานี้แล้วลูกค้าก็ อ่าทราบเงื่อนไขว่าเงื่อนไขของการ group page เนาะมันต้องสั่งเวลาที่เขา repeat order มันต้องสั่งมาที่จำนวนเท่าๆกันในทุก artwork อันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ